โอ้โหตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากที่จะไปคอนเสิร์ตไม่กี่ 30 นาทีต่อไปใช่ครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ทำ
My Turn Concert ก็คือคอนเสิร์ตเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรธีมแบบว่าบอร์ดเกมแบบว่าเกมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบว่า My Turn ก็คือแบบว่าตาคุณแล้วตาคุณทอยลูกเต๋าตาคุณที่จะเล่นเกมแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะเจมีไนน์ป่ะ
จริงๆอ่ะไม่เล่นเกมทั้งคู่แต่ถ้าเล่นแบบเล่นก็ผมก็จะมีเล่นเยอะกว่าโฟร์ทสมวัยดีครับ
อ๋อ
อย่างว่าพี่เตนิวออฟกันอย่างเงี้ยคงจะใช้ไม่ได้ <laughs> ยอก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 ไม่บูลลี่นะ
ความพร้อมต้องพร้อมนะครับเพราะว่าใกล้แล้ว
ต้องพร้อม
ถ้าไม่พร้อมไม่ได้นะ
มัน
หนักขนาดไหนเจมีไนน์
ช่วงที่ผ่านมา
หนักขนาดที่ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว
เออ
จริงหนัก
24 ชั่วโมงคือใช้ไปกับการซ้อมทั้งหมด
จริง
อืม
พูดเล่นหยอกหยอก
โอ้โหหนักหมด
โอ้ของโฟร์ทอาจจะหนักเต้นครั้งนี้
อืม
ใช่
ของผมเนี่ยจะหนักร้อง
อืม
ครับ
อ้าวแม่ยุ้ยไปเลยครับผม
อุ้ย
เราจะนำเสนออะไรให้เขา
จริงเหรอ
แม่ยุ้ย วิดีโอคอลมา
เรา
ความพิเศษก็จะมีสิ่งที่เจมีไนน์ไม่เคยทำสิ่งที่โฟร์ทไม่เคยทำอยู่ในคอนเสิร์ตนะครับใช่
หรอ
ใช่
ยังไงเช่นอะไรอ่ะ
ไม่บอกไปดูในคอนเสิร์ตเอาเอง
เฮ้ย spoil ให้เราฟังนิดนึงได้ปะ
ไม่บอก
เซอร์ไพรส์
มึงตื่น
มันจะเซอร์ไพรส์ มันแค่จะเซอร์ไพรส์มันไม่รู้
Oh my god
อ้าวไงงั้นน่ะ
นั่นน่ะ
ไงงั้นน่ะก็พยายามทำให้เข้าปากมันยาก <laughs> เพลงมันยากอะก็พยายามทำให้เข้าปากอยู่ครับใช่แต่ว่าช่วงนี้กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีเลยขี้เกียจเต้น
เลือกจากอะไรอะ
ก็ความชอบของตัวเอง
เอาอย่าแกล้งกันสิ แบตหมด
ได้หมดเสียใจด้วยแล้วแค่นั้นแล้วกันนะ
ขาด
ไม่คันแล้วอ่ะเริ่ม
การแล้วไปต่อเลยลูก
ไปต่อ
ไปต่อเลยเหรอ
อ่ะ
แล้วทำไมไฟมีกล้องเดียวด้วยอ่ะ
ตอนนี้ร้อนแล้ว
ไม่ใช่
โอ้เธอน้ำเหงื่อยังเยอะขนาดนี้
ครับ
แม่ไม่ต้องโฟนหรอกตอนเนี้ยร้อน อ่ะโอเค
ได้ไหมพี่กัม
เออเขาเปิดแล้วนะแต่แอร์เขาไม่อยู่ คนมันเยอะ คนมันเยอะ
ไม่ใช่พื้นที่มันไม่ได้แอร์
อ่ะฝนไปต่อเลย
อ่ะ
ยังไงนะคำถามคืออะไร
part การเลือกการเลือกเพลงเหตุผลของการเลือกเพลงของแต่ละคน
เหตุผลคืออะไร
เลือกเพราะอะไรอะคะ
เพราะอยากร้องให้ทุกคนฟังอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ แต่ว่าต้องมีเพลงที่มีความหมายดี
มีครับมี
เออ เออช่างมันเถอะเดี๋ยว spoil เยอะเกิน
ในคอนเสิร์ตนี้โฟร์ทซื้อกีตาร์มาเพื่อคอนเสิร์ตนี้ด้วย
อ่าต้องรอดู ว่าได้ใช้หรือเปล่า
ไม่ต้องรอดูคือเธออ๋อ
เออมึงไม่ได้ใช้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ใช้ สรุป
ทำไมไม่ได้ใช้โพสต์พี่โพสทำไมไม่ได้ใช้
เอ้าเดี๋ยวนะ อะไร
เออเดี๋ยวจบคอนเสิร์ตแล้วให้ฟังแล้วกัน
ตั้งใจเลือกกีตาร์มา
ใช่ <laughs> อดใจเลย แต่ว่าเออเดี๋ยวเล่าให้ฟังหลังคอนเสิร์ตแล้วกันนะครับผม ขอบคุณแล้วกันขอบคุณที่มาดูคอนเสิร์ตครับรับรองว่าคุ้มแน่นอนบอกคุ้มแน่นอน
ครับก็ขอบคุณครับที่ เห็นความ อะไรสักอย่างในตัวพวกเราสองคนจึงซื้อบัตรหมดทั้งสองรอบนะครับ
เออ
อาจจะไม่ถึง 20,000 หรอกอาจจะมีคนซ้ำมาดูแต่ว่าขอบคุณมากที่แบบว่าสองรอบหมด
ตอนแรก
<laughs> ไม่ถึง20,000หรอกบางทีบางคนก็ดูซ้ำสองรอบใช่ไหมล่ะ
<laughs> รู้เยอะซะด้วย
ขายของอยู่ครับ <laughs> ขายของ
แปลว่าพ่อแม่ก็มาให้กำลังครอบครัวก็มาให้กำลังใจใช่ไหมครับ
อ่า ครับ ใช่ครับ
ครับใช่ครับ
แม่ปุ๋ยขายของอยู่
เอาจริงๆนะบ้านรู้สึกเดินเข้าไปครั้งแรกอะแล้วรู้สึกว่าแบบ ทำไม Impact มันเล็กวะ
โอ้โห
เอา โอ้ยพูดแบบนี้
น้องราชมังกำลังงวดหน้า
เอาจริงอันนี้เขาความรู้สึก
<laughs> ไม่คือแบบอ่ะเราเข้า Impact เราดู Impact แบบเราดูศิลปินท่านอื่นมาเล่นที่ Impact ตั้งแต่เด็กแล้วไงแล้วคือผมไม่ได้เข้า Impact มานานมากแล้ว
อืม
แล้วพอเข้ามาอีกทีเนี่ยมาอยู่ไอ้ตรงจุดที่แบบ มองคนดูอ่ะมันเลยรู้สึกแบบ
อืม
ไอ้เหี้ยกูตัวใหญ่แล้วกู <laughs> ไม่ตัวเล็กแล้วแล้วแบบพอเดินออกไปอ่ะรู้สึกว่าแบบเอ้ยตอนนั้นกูเคยอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ
ไม่รู้ผมจินตนาการไม่ถูกเลยว่าเวลาแบบว่าคนมานั่งเต็มๆเนี่ย
อืมอืมอืม
มันจะใหญ่ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เลยว่าแบบว่า
อืมอืม
โอ้โหแบบว่าคนจะมองเราแบบว่ามันมีแบบว่าทุกที่นั่งเลยเต็มหมดเลยอะไรเงี้ยเหมือนเป็น stadium ฟุตบอลเลยแล้วนั่งมองเราตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมากครับ
ขนลุกขนแขน stand up เลยครับ
เออ
คือผ่าน Impact มาตอนแรกอะตอนผมขับรถผ่าน Impact มาโอ้ยขนลุกเลยแล้วก็แบบพอเข้าไปแล้วก็ขนลุกอีกรอบแล้วพอแบบไปตรงที่นั่งแล้วก็มองมาตรงเวทีก็ขนลุกอีกรอบขนลุกขนลุกไปมาขนลุกจนไม่มีอะไรจะลุกแล้วเนี่ย
เมื่อคืน run through เสร็จประมาณตีสอง
ตีสาม
โอ้ยต้องพร้อมมากแล้วเนี่ย
ตี ต้องพร้อมแล้วว่าผมคิดว่ามันน่าจะสนุกมากครับ
อืม
ครั้งนี้สนุกมากมีแบบว่าหลายโชว์ให้ดูเลย
อืม
spoil หนึ่งอย่างก็ได้
spoil อะไร
spoil หนึ่งอย่างว่าเราจะมีเพลงใหม่ในนี้ด้วย
เขาน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ
ใช่ไหม
โถ่
จะเซอร์ไพรส์กว่าก็ไม่มี
อุตส่าห์มีซิงเกิลคงจะไม่เอามาขึ้นคอนเสิร์ตมั้ง
ลองไว้ลองไว้โฟร์ไม่ลองเลยอ่ะเออ
อ่ะ
ไม่ร้องนี่จะเซอร์ไพรส์
อ่ะ โอเคเพลงขึ้นมาก็ไม่ร้องก็แบบว่า อยู่เฉยๆก็น่ารักก็ไม่ต้องร้องอะไรอย่างเงี้ย เออ
โอเคสุดยอดไปเลย
ล้อเล่นล้อเล่นอะไรก็รู้สึกดีใจครับ ดีใจดีใจ ก็ดีใจมากๆไม่รู้
เอาบนเวทีจะร้องไห้ไหมบนเวทีจะร้องไห้ไหมก่อนเร็ว
อ่ะ ไม่ร้องไม่ร้อง
แฟนหน่อยค่ะ เจมีไนน์
เราเจนหายรับหน้าที่แล้วหนึ่ง
เจมีไนน์เร็ว
ให้พูดอะไรอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหล knock knock who is there If you're here in Impact Arena, the show starts in 30 20 10 20 20 minutes. Yeah, so yeah, probably it's gonna be good. And the live streaming ticket is also on sold now, and you can buy it until 4 p.m. on today. Yeah, so please do so.
โอเคโฟร์ทแปด
อ่ะ
ไม่ได้บอกว่าเพราะ
เอาขายของอยู่เหรอ